สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PJ doublePatt Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการจองเลขทะเบียนที่กรมขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำร้านหุ้มป้ายทะเบียนในละแวกนนทบุรีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยครับ เมื่อเราซื้อรถนะครับ ก็ให้เราแจ้งเซลล์ไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เซลล์จะไปจดทะเบียนว่าเราต้องการที่จะจองเลขทะเบียนรถนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะไปทำการจดทะเบียนแบบปกติให้ ซึ่งเราก็จะได้เลขป้ายทะเบียนแบบสุ่มมานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปด้วยในวันนั้นก็คือ บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สัญญาซื้อขายรถ ให้เรานำเอกสารไปที่กรมขนส่งทางบกนะครับ ในต่างจังหวัดก็ไปที่กรมขนส่งใกล้บ้านท่านนะครับ แต่ถ้าเป็นในกรุงเทพก็สามารถนำเอกสารมาที่กรมขนส่งทางบกที่จตุจักรได้เลยครับ เนื่องจากที่กรมขนส่งไม่อนุญาตให้เราถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็จะขอเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพง่ายๆให้ฟังกันแล้วกันครับ
ให้เราเปิด Google Map นะครับ แล้วก็เสิร์ชไปที่อาคารสองกรมขนส่งทางบก แล้วเราก็ลอง เข้าไปเลย ก็จะอยู่วิ่งเส้น ถนนพหลโยธินครับ และนี่ก็คือทางเข้ากรมขนส่งทางบกนะครับ ดี แอล ที ก็เข้าไปด้านในเลยครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อาคารสอง
เมื่อเรามาถึงที่อาคารสองนะครับ ก็ให้เราขึ้นไปที่ชั้นสี่ได้เลย โดยจะมีเคาน์เตอร์วางเอกสารไว้อยู่นะครับ เอกสารที่เราต้องกรอกนะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้ กรอกได้สูงสุด สิบสอง เลขนะครับ แต่ถ้าเลขที่เราต้องการยังไม่สามารถจองได้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะสุ่มเลขที่ใกล้เคียงกับเลขที่เราเลือกนะครับ เอามาให้เราเลือกอีกทีหนึ่ง เมื่อเรากรอกเลขเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเอกสารที่เรากรอกพร้อมกับบัตรประชาชนตัวจริง เอาไปยื่นให้กับเคาน์เตอร์ที่ชั้นสี่ได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้บัตรคิวมานะครับ เมื่อถึงคิวของเราแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะทำการเช็คเลขทั้งหมดของเราที่เรากรอกไปนะครับ ว่าสามารถจองได้หรือเปล่า ถ้าเมื่อเลขของเราจองได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของเอกสารแบบนี้ เป็นการยืนยันว่าเราได้จองเลขนี้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเลขนี้จะมีอายุทั้งหมด เก้าสิบ วัน หลังจากที่เราจองนะครับ ถ้าเราไม่นำเลขนี้ไปจดทะเบียน ก็จะถือว่าเป็นโมฆะไปครับ ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะได้เลขทะเบียนสวยๆมาติดรถของเราครับ เมื่อเราได้ใบยืนยันการจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำใบนี้ไปยื่นให้กับเซลล์ของเรา ซึ่งเซลล์ของเราเนี่ยก็จะนำเลขนี้เอาไปยื่นจดทะเบียนกับกรมขนส่งอีกทีหนึ่งครับ
หลังที่ได้จองทะเบียนกันไปนะครับ ก็รอประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้ป้ายมานะครับ วันนี้ผมได้ป้ายมาแล้วนะ ก็กำลังจะไปติด ป้ายทะเบียน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ร้านเปียกหุ้มป้ายนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ตำบลบางสีทอง ใกล้ๆโลตัสนครอินทร์นะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจองป้ายทะเบียนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกบางสีทองนะครับ เลี้ยวขวาไปประมาณสองกิโลก็ถึงละ ร้านเปียกหุ้มป้าย รถเยอะนะ ในซอยนี้เป็นซอยหมู่บ้านนะครับ มีหลายหมู่บ้านอยู่ในซอยนี้ รถก็เลยเยอะ แล้วก็ถนนค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ทำให้มุดยากนิดนึง ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืม อ๋อ นั่นไง เปียกหุ้มป้าย นครการช่างนะครับ ร้านเดียวกัน เฮียแกก็เอาป้ายไปหุ้มในตู้กระจกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน
เสร็จแล้วครับทุกคนแป๊บเดียวไม่เกินสิบนาทีเสร็จเรียบร้อย เร็วกว่ารอกาแฟสั่งกาแฟอีกนะ ก็ค่าเสียหายทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแนะนำเลยแป๊บเดียว งานเร็วแล้วก็ดี นี่ครับ งานหุ้มป้ายทะเบียน แข็งแรง แน่น ไม่มีสั่นคลอนเลย ไม่มีเหลี่ยมคมด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเดินมาเกี่ยวแล้วแบบจะเป็นแผล แต่เนื้องานอาจจะมีรอยทุบนิดหน่อยที่แบบ เปื้อนๆหน่อย อันนี้ไม่เป็นไร แต่โดยรวมครับสวยหรู
กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง PJ doublePatt ด้วยนะครับ